โอเค สวัสดีนะฮะ คลิปนี้นะครับจะพูดถึงตัวสกายนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็หลายๆคนเอามาเล่นอยู่นะครับเนาะเปิดได้อะไรก็ว่ากันไปนะครับเนาะจะมาอธิบายนะครับสกายทั้งนะครับสาม ชนิดเลยนะก็มันจะมีสกายนะครับ regen คือสกายเลือดนะครับ แล้วก็สกายแรนเนี่ยจะเป็นพิษกับสายฟ้านะครับ ถามว่าสกายเนี่ยมันดียังไงนะครับ ผมว่าสองอย่างที่มันดีมากๆนะครับ คือหนึ่งนะฮะเป็นอาวุธหนึ่งในไม่กี่ชิ้นนะครับ ที่ตีธรรมดาแล้วติดสถานะนะครับ เนาะติดสถานะก็คือถ้าเอาสกายเลือดตีนะครับ ก็จะติดเลือดออก ถ้าเอาสกายพิษตี <coughs> ก็จะติดพิษ นะครับ เอาสกายสายฟ้าตี ก็จะติดสายฟ้านะครับนะแล้วก็เอ่อคุณจะยิงปืนอะไรเสริมไปก็ว่ากันไปนะครับนะข้อสองคือ skill มันเนี่ยนะครับ อย่างที่เราเห็นกันบ่อยๆนะครับ มันจะเป็น skill ที่นะครับ คุณจะอยู่ไกลแค่ไหนอ่ะคุณก็ตีแล้วคุณก็บินไปหาได้เข้าใจไหมฮะอันนั้นมันก็จะ safe นะครับ โดยเฉพาะใน Guild War ซึ่งคลิปนี้นะครับจะ เอ่อลองใช้ให้ดูใน Guild War เยอะนิดหนึ่งนะครับ จะเห็นภาพนะฮะ อย่างเงี้ยสมมติคุณยิงมาใช่ไหม อันนี้ก็ไกล มอนเนี่ย monster เนี่ยไม่เท่าไหร่นะแต่ว่า นี่เห็นไหมมันก็บินไปอยู่ไหนก็บินไปปับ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 นะครับนะแล้วก็ต่อด้วยท่าจิกนะฮะ นะ มันก็จะมีข้อดีของมันอย่างนี้นะครับ คือมันมันตีระยะไกลได้ ถ้าแบบเป็นดาบ stun คุณต้องไปแลกข้างในเลยบางทีโดน เอ่อโดนสหายตีนะครับ โดนสหายตีโดนสหายใส่ skill คุณก็ดับนะฮะสกายมันก็จะแบบนิยมนะครับในช่วงนี้เนาะนะมันจะมีสามสายเนาะก็จะเป็นสกายเลือดนะครับสกาย พิษแล้วก็สกายสายฟ้านะครับ ตอนนี้ที่อยู่ใน Guild War เยอะๆนะครับ ผมต้องพูด Guild War เพราะว่า ถ้าไปตีมอนมันก็ไม่เท่าไหร่อ่ะแต่ว่าถ้าเป็นตี Guild War นะครับ ก็จะใช้เลือดกับพิษเป็นหลักนะครับ นะถามว่า มันต่างกันยังไงนะครับ เดี๋ยวสกายพิษไปให้ดูนะครับสกายพิษผม เอ็น สาม นะครับ เอ็น สาม ก็คือ ก็อาคมแค่สามอ่ะนะครับนะแต่ว่าจะทำให้ดูนะครับ มานั่งเปลี่ยนอีก sorry ขออภัยทุกคนนะครับที่ช้านะครับ นะครับ ก็ใส่สกายสามนะครับสกายเนี่ยส่วนใหญ่ก็ใช้กับปืนนะครับ เป็นหลักนะครับ ปืนตามธาตุนั่นเลยนะครับ ก็ ถ้าใครเคยดูนะครับใน คลิปก่อนนี้ผมก็จะชอบใช้ปืน Space Effect นะครับ มากที่สุดนะฮะผมมีอะ template นะครับ แล้วก็ ความพิเศษของสกายพิษนะครับ คือมันมีเซตแม่นยำพิษนะฮะ เดี๋ยวเปิดให้ดูแป๊บนึง ขอใส่ครบก่อน นี่ผมใส่เน้น damage นะครับ แล้วก็ความจังไรของสกายพิษอย่างนึงก็คือลูซินด้านะครับ ซึ่งผมมีแค่ skill สามไม่มี skill สี่นะครับ ใส่คาม่านี้แล้วก็ อืมเอาลาเมียแล้วกัน boost damage พิษไปเลย เต็มที่นะครับ ความจังไรของสกายพิษก็คือมีมีประดับนะครับ ที่บวกความแม่นยำพิษ แปลว่าถ้าคุณยิงหรือคุณฟันเนี่ยมันจะติดพิษไวมากนะครับ เนาะ ไวไวกว่าตัวอื่นเยอะสกายเลือดไม่มีแม่นยำเลือดครับสกายสายฟ้าไม่มีแม่นยำสายฟ้านะครับมีแค่พิษ นะฮะเกาะมีบวก damage พิษนะครับนี่คือความโหดอีกอันหนึ่ง นะครับเกาะมีบวก damage สายฟ้าจริงแต่ damage เลือดไม่มีครับ สหายลูซินด้านะครับผมอ่ะมีแค่ skill สามมันนะ skill พิเศษ skill สามนะครับไม่มี skill สี่นะครับ skill สี่เนี่ยเพิ่ม damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะเว้ยโคตรโหดนะครับ ความเร็วของลูซินด้านี่คือ ที่ทุกคนประสาทกินนะครับไม่ใช่พิษนะครับแต่เป็นพิษแล้วส่งไปหินนั่นเอง นะครับถ้าใครเคยใช้สกายอ่าใช้ skill แรกของลูซินด้านะครับก็จะทำให้ ติดตั้งพิษตั้งหินนะครับเหมือนเบลูซ่าประมาณนั้นแหละนะครับแต่ที่มันโหดคือเสน่หามรณะครับถ้านะครับศัตรูเราอะนะครับติดพิษอยู่แล้วนะครับมันจะกระตุ้นให้ใช้เสน่หามรณะคือแช่เป็นหินนะครับพอคุณใช้จ้องสาบหินทับไปทีนึงติดหินนะครับแล้วก็โดนบิน ตุ๊บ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 นะครับ ตายคาหินนั่นแหละนะครับนี่คือความ โกงของมันนะครับที่คนใช้สกายพิษค่อนข้างเยอะนะฮะแต่ต้องบอกก่อนว่าสกายพิษเนี่ยนะครับเดี๋ยวจะไปตีภาษาตัวของกิวตัวเองให้ดูนะครับ อันนี้เขาตั้งกันเล่นนะครับเพราะว่าตั้งซ้อมมันอยู่นะฮะ เอ่อ มันคือความเกลียดของสกายพิษก็คือว่ามันติดพิษง่ายมันก็จะติดหินตามติดหินตามก็จะโดนฟันจะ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 ตายนะครับแต่ของผมเนี่ยมันยังเป็นสกายพิษสามนะครับแต่ว่ามันอาจจะแรงกว่าบางคนหน่อยเพราะว่าผมอัพ skill เต็มไปตั้งแต่สกายเลือดนะครับ เวลาอัพอุปกรณ์นะครับถ้าอัพชนิดเดียวเต็มก็คือเต็มหมดเลย นะครับอัพเท่าไหร่ก็ได้เท่านั้นนะครับเต็มหมดเลย ไม่เคยใช้สกายพิษลง war เลยนะครับเพราะว่า ผมว่าของผมมันแบบยังกากอะถ้าเทียบกับสกายพิษคนอื่นอย่างเงี้ยนะ นะครับแต่ลูซินด้ามันเกรียนอะโหถ้ามีลูซินด้าสีนี้ก็เอาเรื่องนะครับ นะครับความแม่นยำพิษมันก็จะตีติดพิษเร็วมากนะครับผมตีแต่หาเร็วละนานนิดนึงนะ มาแล้ว ผมซัดก่อนเลยจ้ะ เห็นไหม เพราะมันติดพิษง่ายกว่านะครับ แล้วก็บิน ปุ๊บปั๊บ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 นะครับจิกนะฮะจิกมันก็จะทำให้ติดพิษอีกเพิ่มอีกนะครับหรือติดเลือดอะไรก็แล้วแต่ skill ของเอ่อสกายนะครับข้อดีคือถ้าลงใน guild war ก็จะเป็นอย่างนี้แหละนะครับคุณก็ เอ้าได้ลองสองรอบเลยเว้ย นะครับด้วยความที่มันติดพิษแบบนานนะครับติดพิษง่ายมันก็จะทำให้ติดพิษนานขึ้นเพราะว่าเวลาคุณตีคุณยิงอะไรแบบนี้นะครับมันก็จะ ทำให้เอ่อการติดพิษเนี่ยมันทบไปเรื่อยนะครับมันก็จะถือว่านานขึ้นนั่นแหละนะฮะเพราะแม่นยำพิษบวกห้าเนาะ ปกติปราสาทผมไม่ได้ตั้งแบบนี้นะครับ บอกเลยตีโหดกว่านี้เยอะนะครับอันนี้คือตั้งกันแบบเล่นๆนะฮะดาบฟงดาบไฟซ้อมกันไปซ้อมกันมานะครับ ใครอยากเก่ง Guild Wars ต้องซ้อมบ่อยๆนะครับซ้อมบ่อยๆก็ยังพลาดได้นะครับผมก็พลาดประจำอะ ตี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  มาเจอตัวสองแล้ว ยิงก่อนเลย นี่ไงนี่ไงกู โอ้ยผมเกลียดมังกรมังกรนี่มันเหี้ยมากจริง มังกรนี่แม่งจังไรอ่ะ ตายแล้วกูเนี่ยเรียบร้อยนะครับ นะฮะว่านไปนะครับเนาะ เนี่ยมันก็จะแบบอย่างนี้แหละแต่ถ้าตีติดก็เร็วนะครับเมื่อกี้ยิงปืนเบ้านะครับก็จะเป็นอย่างนี้สภาพศพก็ศพไม่สวยนะครับดาบไฟยิ่งโหดๆอยู่ช่วงนี้นะฮะ อ่ามันจะเป็นแบบนี้นะครับแต่ว่าถ้าลงเอาสกายเลือดลงนะครับ เอาสกายเลือดลง อ่า ไปชอบใช้หนอนเขียวนะ จริงก็ไม่ช่วยหรอกเพราะว่าสกายเลือดผมเต็ม เกือบหมดนะครับยกเว้น โอ้ยแต่มันเอาใส่เลือดลงนี่เอาประดับเลือดลงนะฮะปกติบางทีบางทีก็ ปกติจะเอาสกาย นะครับใส่เลือดลงนะฮะแต่ว่ามันมีประดับสายโจมตีคือใส่ใบ Berserker แล้วก็ใส่ Crimson Edge นะครับนะ ก็จะให้ดูนะครับว่า ถ้าเป็นสกายเลือดจะเป็นยังไงนะครับเอาโรวินมานะครับบางทีก็เปลี่ยนเอาโรวินเป็นตัวอื่นเพราะว่า คนชอบตั้งคาม่ากันลมนะครับโรวินมันก็จะ ไม่ค่อยมีประโยชน์อะ อย่าไปติดไฟนะ ติดไฟนี่งานเข้านั่นเนี่ยนั่นนั่นนั่นเห็นไหม <laughs> ติดไฟปุ๊บนี่แบบไอ้มังกรบินมานะครับ เนี่ยเนี่ยผมต้องหลบนะเนี่ยหลบให้เร็วนะไม่งั้นแบบงานงอกนะครับสกายเนี่ยไหมเวลา guild war มันก็จะง่ายอย่างนี้แหละเห็นไหมมันคือ มันจะติดสองจุดนานนะครับคุณจะสามารถบินได้สองรอบนะครับแต่ว่าชีวิตจริงถ้าเจอตัวเก่งๆทีคือมันบล็อกนะครับคุณไม่ได้ลำติดง่ายๆนะครับ นะครับใครบอกว่า up skill อะไรก่อนนะครับถ้าเล่นสกายก็ up skill ลำง่ายสุดนะฮะ ใช่นะครับ ยิงก่อนเลย อย่างนี้โดน ปุ๊บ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  วิ่งหลบหลายรอบจังเลยจ้า skill เตะเป็น skill ที่กากนะครับเห็นไหมเนี่ยเนี่ย ต้องบีบริมไม่งั้นคุณโดนแบบว่า skill เตะมันแบบมัน ติดยากครับแล้วมันก็ล่อทำให้คุณเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะ ไปตายคาวงนะครับเพราะว่าเวลาสหายลง skill อะไรอย่างเงี้ยนะครับ คนที่เขาแบบเก่งๆเนี่ยสหายตีแรงมากแรงโคตรนะครับ มันก็จะทำให้เอ่อคุณตายตอนไปเตะนี่แหละนะครับดังนั้น skill เตะเนี่ยอย่าอย่าแบบถ้าไม่แม่นจริงอย่าแบบอย่าเตะนะครับ ยกเว้นว่าเขาจะลอยแล้วครับคุณก็เตะให้มันลอยขึ้นพอเตะลอยขึ้นปุ๊บครับไอ้เวลาบินมันจะบินแบบเวลาโดนเต็มที่นะครับเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะฮะโดนจิกด้วย นะถ้าคุณเป็น เอ็น ห้า คุณก็จะมี parry นะครับมี parry ปัดเมื่อกี้แหละนะครับ parry เนี่ยมันจะเป็นถ้าจะเป็นของสกายนะมันจะ parry มันจะติดลอย นะครับมาดูที่ว่าผมจะล้มสามประสานได้ไหม ผมเปลี่ยนมั่งผมลองแบบยิงก่อนลงโลวินก่อนอ่าไม่โดน ปึ๊บนะครับอันนี้เจอท่าน F นะครับฉายารถถังนะครับ อ่าถ้าโอ๊ยเรียบร้อยถ้าติดรอยก็คือแบบสบายใจได้นะครับ แล้วก็ ผมเกลียดจิเกนติกจริงเว้ย เนี่ยถ้าเกาะแตกก็สบายใจได้หน่อยนะครับอ่ะเรียบร้อยกูโลทำงาน ผมต้องกลับมายิงใหม่นะฮะ นี่ทำให้ติดไม่เต็มเอาโรวินี รถถังไปอย่างเงี้ยนะ ผมมันเกลียดจีแกนติกจริงว่ะ เนี่ยมันติดโล่เนี่ยบางทีมันก็ไม่ตายนะครับ วันรอบนี้เรามีแววว่าเราจะชนะนะครับ ตีได้แบบหนึ่งตัวสามกุญแจนะครับ โอเคนะครับปกติไม่ใช่แบบนี้นะครับ <laughs> ปกติเราก็แบบประสาทผมเราบางทีเราไม่ได้ตั้งแบบนี้นะครับแต่ว่านี่แหละนะครับจะเห็นว่าเออสกายมันก็ถามว่าเล่นง่ายไหมมันก็ก็ง่ายอ่ะอืม แต่บางทีมันไม่ลำติดแบบนี้นะครับแต่ว่า damage ก็ต้องถึงอ่ะไม่งั้นต้องตีไม่โดนอันนี้ผมใส่เซตเลือดด้วยนะนะครับ นอกนั้นแบบสกายพิษก็จะโดดเด่นเรื่องการตีติดพิษง่ายนะครับมีลูซินด้าแช่แข็งนะครับสกายเลือดก็ damage จะแรงนะครับเพราะมันเป็น regen ของมันเนาะ regen ของมัน damage รวมมันเห็นปะมันพันห้าเก้าสี่นะครับ damage เลือดออก แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ สกายพิษเห็นไหมมันก็จะไม่มีไอตัว stat ที่สี่นะครับแต่ว่ามันตีติดแม่นยำเยอะแล้วก็มีลูซินด้านั่นเองนะฮะทีนี้เรามาคุยกันว่าเราถ้าเราจะใส่ นะครับ ทั้งสหายทั้งทั้งแบบอุปกรณ์เนี่ยเราจะใส่อะไรบ้างในในสกายแต่ละชนิดนะครับถ้าเป็นสกายเลือดเนาะนะครับแน่นอน ปืนปืนเลือดมีสามกระบอกนะครับยังไงผมก็ชอบ Space Effect อย่างที่เห็นว่ามันติดตามมันชิ่งแล้วก็ทำให้เกิดสถานะเยอะที่สุดนะครับลองลงมาถ้าไม่มีปืน space ก็ใช้ปืน chain ครับ ปืน chain ไม่ใช่ไม่ดีนะครับมัน boost damage โจมตีหลังนะครับใครใช้กับคาม่าลอยนี่บันเทิงนะฮะ ปืนที่ผมแบบ up ไปช่วงแรกจริงๆ damage มันเยอะสุดนะครับแต่ว่ามันยิงแบบปิดปิดปิดอ่ะ มันติดสถานะน้อยแต่มันเกาะแตกแล้วก็ยิงไวนะครับข้อดีของมันแต่ว่า โหถ้าเอาสถานะนี่ผมว่าไม่ได้อะนะครับ เอ่อสกายทุกตัวนะครับสามารถใส่อาวุธรองเป็นลอยได้นะครับแต่ว่า คุณอาจจะตายตอนที่คุณไปเตะนั่นแหละนะครับเกราะนะฮะ เกราะของสกายเลือดไม่มีบวก damage เลือดนะครับณตอนนี้นะครับ ผมก็ใส่ไอจุตินี่ไปก่อนแหละเพราะว่ามัน มันสามารถลด damage เลือดออกนะครับแล้วมันก็มี heal ด้วยนะครับเวลาโดนโจมตีนะครับ สัตว์เลี้ยงนะครับสัตว์เลี้ยงส่วนใหญ่ก็ใช้หนอนนะครับเพราะว่ามันบวก damage เลือดออก สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แบบเป็นพื้นฐานนะครับ ถามว่าใช้ฮาร์ปี้ได้ไหมนะครับถ้าเป็นสกายอื่นผมจะใช้ฮาร์ปี้นะครับ มันมีบวก damage ร้อยสิบแปดและ ถ้าคุณใช้ skill นะครับจะบวก damage ร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ โหดอยู่นะฮะ นะจ๊ะ คาม่า คาม่าถ้าเป็นสกายเลือดใช้ไอ้ grid ตัวนี้ได้นะครับบวก damage เลือด สิบเก้าจุดหนึ่ง นะครับบวกนู่นนี่นั่นแล้วก็เวลาเลือดออกนะครับก็จะ เออเขาเรียกว่าอะไรดูดเลือดได้ด้วยนะครับแต่ว่าน้อยมากจริงไม่เยอะหรอก อีกอันนึงที่ใช้ได้นะครับเวลาเจอคนตั้งแบบการเลือดเยอะๆก็ใช้ลอยนะครับใช้ไอ้ธนูเนี่ยนะครับมันก็จะ เวลาโดนสนามลอยก็จะตีเป็นแบบ back attack นะครับสามวินะครับแล้วก็มี damage ลอยด้วย สร้อย สร้อยได้สามเส้นนะครับหนึ่งก็คือสร้อยหนอนนะครับ ได้ค่าคลั่งนะครับแล้วก็ค่า boost damage เลือดออกนะครับ สร้อยอันที่สองก็คือสร้อยลอยนะครับ เพราะว่า skill สองมันลอยนะครับก็อันนี้ นะครับ Sky Pearler ข้อดีคือได้เลือด สุดท้ายก็คือ Weakness Picker นะครับ บางทีผมก็ชอบใช้เส้นนี้นะครับ เพราะมันเพราะว่าเวลาใช้สกายเนี่ยมันตีแตกบ่อย มันตีเกาะแตกบ่อย มันลำไปลำมามันตีแตกนะครับ แล้วก็ boost damage โจมตีหลังด้วย combo กับตัวคาม่าลอยได้ แหวนนะครับ แหวนถ้าเป็นสกายเลือดก็ส่วนใหญ่ก็ by Berserker นะครับ ถ้าใครมีแหวนวงนี้ก็อัพเยอะๆก็ได้นะครับ เพราะว่ามันแบบสารพัดประโยชน์มันใช้ได้หมดอะ damage critical boost damage กายภาพ นะฮะ แหวนวงอื่นของสกายเลือด ผมไม่แนะนำยกเว้นใช้เซตลอยนะครับ เดี๋ยวค่อยคุยเรื่องเซตลอยฟัง เดี๋ยวจะตีด้วยเซตลอยเอ่อในรอบสุดท้ายให้ดูนะครับ เข็มขัดนะครับ แน่นอนแรงสุดก็คือ Crimson Edge นะครับ ในกิลผมมีคนที่คิว Crimson Edge เอ็น ห้า ด้วยนะ โคตรโหด ถ้า เอ็น หก คือ สี่จุดหก เอ็น ห้า ก็ลดลงมาหน่อยครับ โคตรแรง นะครับ ดูสกายพิษกันบ้างนะครับสกายพิษ นะจ๊ะของผม เอ็น สาม กากมากนะครับ อยากได้ เอ็น ห้า เหมือนกันนะ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก ช่างมันเถอะ ปืนนะครับ แน่นอน Doom Cannon แน่นอน ด้วยความที่มันมี combo set ของสกายพิษทำให้ติดพิษง่ายนะครับ อีตัว Space Effect นะครับ คือพูดง่ายๆว่า Space Effect ของ Doom Cannon กับกับ Scaling Beat นะฮะ Doom Space Effect ของ Doom Cannon มันจะติดพิษเยอะกว่าในการใส่ซิในการใส่เซตพิษนะครับ เกราะนะครับ มันจะมี Tempest นะครับ ที่มันบวก damage เอ่อพิษนะครับ แต่ว่า เวลาลง guild war เขาบางทีเขาไม่ใส่ตัวนี้หรอกเพราะตัวมันบางนะครับเขาใส่ regen หรือใส่อะไรก็ว่ากันไปนะฮะ แต่ถ้าเน้น damage ก็ Tempest นะครับ ก็เน้นขอให้เป็น เอ็น ห้า แล้วกัน สัตว์เลี้ยงนะครับก็ลาเมียนะครับ บวก damage พิษร้อยสามสิบห้าร้อยสามสิบห้าแล้วก็เอฟเฟกติดตาม boost damage พิษยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ อีกตัวก็ฮาปี้ก็ใช้ได้เพราะว่าการบินก็เป็นลอยนะครับ แล้วแต่คุณตั้งนะตั้งประดับยังไง คาม่านะครับลอยโลดนะครับ ถ้าเอา damage นะครับลอยโลด สร้อย weakness ได้แน่นอน แต่ว่าที่เขาใช้กันแล้วมันติดพิษง่ายก็คืออีเซตเนี่ย backhand นะครับ Air Pendant เนี่ยบวก damage ลอยด้วยนะครับ แล้วก็ใส่กับไอเนี้ยแหวนนั่นเนี่ยนะแหวน Black Venom นะครับนะ เอ่อยังต่ำคุณจะได้แม่นยำพิษประมาณห้านะครับ โคตรโหดนะครับดังนั้นตียิงตียิงจักของจักของสกายนะ นะครับมันทำให้ติดพิษง่ายนะครับ แล้วก็ พอติดพิษง่ายแปลว่ามันก็ติดพิษนานอ่ะเข้าใจไหมพอตีตีปุ๊บมันก็ขึ้นขึ้นขึ้นนะครับ มันก็จะทำให้ combo ได้นานขึ้นนะฮะ ถ้าใครไม่ใส่เอ่อเซตกันมาก็เรียบร้อย แหวนก็แน่นอนตามเซตมันนะครับ ถ้าใครเล่นสกายพิษถ้าไม่มี e e เนี่ยไอ้แบ็คแฮนด์กับอันเนี้ย ผมว่าก็มันก็จะไม่เต็มที่ครับเห็นไหม boost damage พิษห้าจุดเจ็ด boost พลังโจมตีพิษห้าจุดเจ็ดด้วยโคตรสัตว์นะฮะ แล้วก็แม่นยำนะครับแม่นยำเต็มห้านะครับแม่นยำเอออย่างต่ำห้านะครับ เข็มขัดถ้าเป็นสกายพิษก็ ถ้า damage ก็ Spirit Guardian นะครับ แต่ว่าถ้าลง guild war ก็อาจจะต้องใส่นี่แหละ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ Goddess Goddess อยู่ไหนวะ Goddess Blessing นะครับ ของผมไม่สามนาทีเพราะว่าย่อยเอาไปย่อย เอาไปย่อยประมาณสามสามอันแล้วนะครับ ไม่รู้อ่ะก็ไม่รู้อ่ะคนก็บอกว่ามันไม่ได้มีใครบอกว่าดีก็เลยเอาไปย่อยแล้ว ได้บ่อยมากในกอนเดนเนี่ยผมอะย่อยหมดแล้ว แล้วก็ไปอัพอะไรที่ซัวอยู่บนเนี้ยสกายสายฟ้านะครับ ผมมีห้านะครับ บุญทำกำแต่งให้ได้สกายฟ้าสายฟ้าห้าแต่ว่า ไม่ได้สกายพิษนะครับ ก็ อาวุธรองนะครับปืนจุติตำนานแน่นอนนี้นะครับตอนนี้ craft ในเบียงก้าเลยนะครับไป craft ก็ได้เลยนะจ๊ะ ปืนก็ของผมนะอยากได้ห้ามากเลย ถ้าแบบถ้าได้ห้ากันได้สามนะครับถ้าได้สามเนี่ยจะเพิ่มสถานะช็อคนะครับก็ทุกอันเลยทั้ง Scaling Beat ทั้ง Doom Cannon นะครับจะเพิ่มสถานะเลือดสถานะพิษสถานะช็อคนะครับจะทำให้ combo มันง่ายขึ้น ไม่งั้นมันจะติดแบบขัดขาดนิดหน่อยมันจะ combo ยากนะครับส่วน เอ็น ห้า ของทุกปืนก็ลดพลังป้องกันนะครับก็ดีมากๆนะครับก็อยากจะปั้นอยู่นะ เกาะสายฟ้านะครับมีเพิ่มพลังโจมตีนะครับคือ Venom Chaser อะไรของมันเนี่ยมันอ่านนี้จริงเหรอวะ Venom Chaser นี่เหรอ นะครับ เกาะสายฟ้าถ้าไปที่ไปเห็นมานะครับมันมีเกาะสายฟ้า regen นะครับบวกสายฟ้าเยอะกว่านี้นะครับดังนั้นถ้ามีเกาะตัวนี้ ถ้าจะใช้จริงก็ เอ็น ห้า พอนะครับอย่าไปไม่ต้องเป็น เอ็น หก หรอกผมว่าไม่จำเป็น เกินเหตุ สัตว์เลี้ยงนะครับได้สองตัวคือฮาร์ปี้ เหมือนเดิมกับไอตัวแมงป่อง มีอะไรวะ เพราะมันมี boost damage ช็อคยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ฮาร์ปี้มันจะบวกเยอะกว่ายังไม่รู้ คาม่าก็ต้องคาม่าลอยไปก่อนนั่นแหละจริงๆคาม่ามีอันนึงนะครับ แต่ว่ามันบวกลอยเหมือนกันแต่ว่า คือ ผมว่ามันต้องใช้สถานการณ์เฉพาะนะก็คือเวลามันศัตรู stun เนี่ยมันจะบวกแม่นยำร้อยห้าสิบนะครับ ทุกคนจะถามว่าห้าสิบเอาไปทำอะไร ก็ถ้าเจอพวกเจอต้านลอยเยอะๆคุณก็จะหนาวเหมือนกันนะครับอันนี้ก็จะงัดขึ้นนะฮะ แต่ว่าต้อง stun ก่อนไงคุณก็ต้องมีสหาย stun หรือว่าใช้อาวุธ stun นะครับซึ่งแบบมันไม่ง่ายนะครับต้องมีสหายสองตัวถึงจะใช้แล้ว work นะครับถ้ามีสหายตัวเดียวนี่เลือกยากนะ สร้อยของสายฟ้านะครับสายฟ้ามีสร้อยหายากที่แยกออกมานะครับก็คือ Lightning Pendant นะครับพอดีผมได้ตัวนี้บ่อยก็เลยเป็น เอ็น หก นะฮะก็เยอะอยู่ แปดสิบสี่ หกสิบสอง นะครับ อย่างผมนี่จริงๆสกายสายฟ้านี่ล่าเล่นนะแต่ว่าต้องมีปืนจุติแบบห้าแต่มันจะเสียเปรียบของพิษอะเพราะพิษมันแบบแม่นยำแบบสูงไง แต่ว่าสายฟ้าก็จะไม่มีแม่นยำบวกแม่นยำนะครับจะได้แค่นี้แหละแหวนนะครับแหวนก็ Heaven Glory หนึ่งนะครับบวกธาตุนะครับสารพัดประโยชน์นะครับแล้วก็แหวนของมันเองนะครับแหวนสายฟ้านะฮะ แต่ถ้าเป็นผมผมก็ใส่ Heaven Glory แหละ นะครับไม่มีก็ใส่ Berserker อะไรไปก็ใส่ไปนะฮะเข็มขัดนะครับไม่มีสายฟ้าไม่มีสายฟ้าโดยตรงนะครับก็ Spirit Guardian บวก damage นะครับแล้วก็หรือถ้าลง Guild War ก็ God Death ไปนะฮะ หรือก็ได้หรือตัวหนึ่งก็แล้วแต่นะครับว่ากันไปนะจ๊ะ สหายนะครับของสกายเลือดแน่นอนนะครับ เบอร์หนึ่งก็คือโลวินนะครับ แต่ว่าบางคนเขาใส่คาม่ากันล้มเนาะ หรือว่าใส่กอกันล้มเนี่ยนะครับ damage มันลดลงไปเยอะนะครับ อีกตัวหนึ่งที่ใช้ได้กับสกายทุกตัวทุกตัวนะครับ คือ ป้าเทานะครับ หรือสหายลอยต่างๆนะครับ เพราะว่าเวลาที่สกายมันลอยเนี่ยผมจะเดี๋ยวผมจะใช้ให้ดูในรอบสุดท้ายนะครับ ก่อนจะปิดคลิปนี้นะฮะ นะครับ ถ้าคุณทำให้ ศัตรูลอยแล้วก็คุณใช้สกายอยู่นะครับ คุณจะจิกได้หนึ่งที พอจิกปุ๊บจะติดฐานะเลือดหรือพิษหรือสายฟ้านะครับ ส่วนสกายสายฟ้าก็เทโอนะครับ หรือไม่ก็อาร์เคนซึ่งผมชอบเทโอนะครับ เป็นการส่วนตัวนะฮะ แต่จริงสายฟ้าเขาเยอะกว่านะเห็นไหมมีตั้งสามอันเนี่ยเทโอมันมีแค่สองอันมันก็จะไม่ผิดเห็นไหม มีสองอัน แต่มันเกาะมันแตกอะอะไรเงี้ยผมชอบเทโอมันดีดนิ้วเพี้ยอย่างเงี้ยสกายพิษก็แน่นอนครับลูซินด้าแน่นอน ถ้าใช้สกายพิษแล้วไม่ใช้ลูซินด้านี่ก็ เสียดายอ่ะมันก็ไม่รู้จะใช้ยังไงนะครับ ถ้าใครอัพเต็มสี่เห็นไหมเพิ่มพลังโจมตีกายภาพ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เยอะชิบหายนะครับ อ่ะมาดูวิธีเล่นสกายละอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็คือ เซตลอย นะครับ ที่ผมก็จะเอาไว้ลงสำหรับ เวลาเจอพวกที่แบบ เขาตั้งกันล้มเยอะๆโลวินไม่มีผลอะไรเงี้ยโลวินยิงไปก็เท่านั้นอะ ตั้งลอยแม่งเลยจริงๆนะครับ เนี่ยก็เซตลอยนี่ใช่ไหมอ่ะถ้าเอาไว้สุดนะครับผมใช้วิ่งเน็ตด้วย แล้วผมใช้ลอย กูเปลี่ยนให้หมดเลยอะลอยเต็มที่เลย ชุดใหญ่ไฟกระพริบนะฮะ การใช้ฮาร์ปี้เนี่ยใช้ยากกว่าหนอนนะครับเพราะหนอนเนี่ยมัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นพื้นฐานนะครับแต่ว่าฮาร์ปี้เนี่ยถ้าคุณใช้ skill ด้วยมันถึงจะบวกอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใช้ป้านะครับ แต่ว่าปืนยังไงก็ต้องเป็นปืนเลือดนะครับเพราะว่ามันนี่ มันมีเอามันมีอาวุธรองที่ทำให้ลอยได้นะครับโดยดีก็คือไอโล่ regen ของอะไร Heretic Shield ป่ะ แต่ผมไม่มีอยากได้มากเลยอ้อนวอนไพเดล่าส่งให้ผมที นะครับ การตั้งเซตลอยกับสกายเนี่ย มันจะดีตรง parry นะครับ parry คือ skill ปัดป้องนะ เมื่อคุณได้ เอ็น ห้า นะครับของอะไรก็แล้วแต่ มีหมดสกายพิษก็มีสกายสายฟ้าก็มีนะครับแต่ว่า เป็นผมผมว่าผมตั้งกับสกายเลือดดีกว่ามาดูกันว่าผมจะตี ชนะทั้งสามตัวไหมนะจ๊ะกับเซตลอยนะครับ บางคนเขาตั้งกันเลือดไงเราก็เอาลอยยัดใส่เลยจ้ะ มาละ บวกเลยจ้ะ ผมจะยิงตอนแบบ อย่างนี้นะ นี่เห็นไหมมันติดลอยง่ายครับทุกคนเห็นไหม อ่ะแต่ว่าไม่ตายผมต้องรีบหนีแหละมังกรปล่อยมานะครับอ่า บินครับ นี่เห็นไหมมันติดลอยง่ายกว่านะครับบางทีมันไม่ได้ติดลอยง่ายขนาดนี้นะทุกคน ผมปา skill เพื่อให้แบบฮาร์ปี้มันทำงานนะครับ ดูด้วยว่าผมจะตายแบบไหนอ่ะเนี่ยแม่งเหลือครึ่งนึงแล้ว ในปราสาทก็ถ้าเขาตั้งเต็มที่นะครับ อาจจะเหลือแบบปิดหนึ่งอ่ะอาจจะเหลืออาจจะตายไปแล้วก็ได้นะครับนะ อันนี้ตัวท่านเก่งนะครับ ก็เป็น ผมว่าเป็นคนที่ damage สูงสุดในกิวอะนะฮะโหดมาก ถ้าตั้งเต็มเซตตั้งจักรอะไรอย่างเงี้ยนะผมบอกโดนฟาดไปตายนะน่ากลัวมาก <laughs> บอกเลย อย่าพลาดนะจ๊ะอย่าพลาดนะครับต่อไปก็เจอท่านดีนะครับท่านดีก็ damage โหดเหมือนกันสัตว์รัสเซียแต่ละคนเนี่ยโอ้ยกูตีแล้วกูเหนื่อย จะยิงโดนไหมจ๊ะ ผมใช้เอ่ออ่าถ้าอย่างนี้ เฮ้ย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 กิ้งหลบก่อน มังกรนี่มันเกรียนจริงๆอ่ะตายนะครับ นั่นแหละท่านผู้ชมแต่ว่าผมบอกว่าเซตลอยก็ได้อยู่นะครับ ถ้าแบบคุณเล่นเป็นนะครับ แต่ว่าผมอาจจะกากนะฮะ <laughs> ในการเล่นเซตลอยนะครับ แต่ว่ามันช่วยได้นะ เวลาเราเจอคนที่เขาตั้งแบบว่าตั้งแบบกันเลือดอะไรมาหรือกันลมนะครับเราก็เซตลอยงัดเลยนะครับเนาะประมาณนี้นะครับสำหรับสกายนะครับเนาะก็เป็นอาวุธที่นะครับดีพิเศษนะครับ ถ้าจะอัพ skill อ่ะสุดท้ายแล้วอัพ skill นะไหนวะอัพ Assassin Flash ก่อนนะครับ อืมแล้วก็ถ้าคุณถึง เอ็น สาม นะครับ มันจะมี Assassin Flash อี เอ็กซ์ คือเพิ่มการปาดอีกสองรอบนะครับ ช่วยได้เยอะนะครับทำให้ติดลอยแล้วก็และ damage แรงขึ้นด้วย ใดๆ ไม่รู้อัพไอ้นี้ก่อนเชื่อผม อัพอันนี้ก่อน อันอื่นก็ค่อยว่ากันนะครับ เป็นผมผมจะอัพ Assassin Flash ก่อนแล้วก็อัพ Soaring Falcon หรือท่าจิกก่อนนะครับ Somersault เนี่ยถ้าไม่ใช่มอนเนี่ยคุณไม่ค่อยได้เตะนะครับ เตะได้เบากว่านะครับ แล้วเตะมันก็จะเตะเบามากจริง เพราะว่ามันแบบยังยังสถานะมันยังไม่เต็มสองจุดนะฮะ Sting Blade ก็แล้วแต่นะครับอยากอัพก็อัพไม่อัพก็ไม่ต้องอัพไม่เป็นไรนะครับ เบาๆ แต่ว่าตี arena ก็แรงอยู่ แต่ว่าตี guild war เนี่ยเบา ตีมอนก็ไม่เท่าไหร่นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับเทคนิคการเล่นสกายนะครับ ก็ฝากไว้ประมาณนี้ใครชอบก็ฝากติดตามด้วยนะครับเนาะแล้วก็สุดท้ายนะครับฝากนะฮะกิล ADVENT รับสมัครคนนะครับเนาะเราเน้นการตี guild war นะครับ แล้วก็แนะนำเทคนิคต่างๆนะครับ แชร์กันไปแชร์กันมาในกลุ่มนะฮะก็สามารถสมัครกันมาได้นะครับ ผมไม่ใช่หัวกิวนะครับเออหัวกิวคือท่านบุญนะฮะก็ก็สมัครมาได้แล้วกันนะครับสำหรับคนที่ชอบเล่น guild war แล้วก็จะสร้างอุปกรณ์เน้น guild war นะครับ ก็เรียนเชิญนะจ๊ะนะครับเล่นเกมนี้เยอะนะครับ สนุกมากนะครับบันเทิงสุดๆนะฮะใช้ skill เยอะเหมือนกันนะครับ ถ้าโง่ก็จะตายเหมือนผมนี่แหละ <laughs> นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับสำหรับการเล่นสกายวันนี้สวัสดีครับ